ลูกเขาตัวเล็กๆเอง โอ้แก้วอะไร เฮ้ยดูลูกเขาตัวเล็กๆเอง โอ้ยดูดิ มาลงมาให้ดูหน่อย ลงมาให้ดูหน่อยโอ้ยเหมือนเขารู้เลย
อ้วก
โอ้ยเหมือนเขารู้เลยอะ จะแย่งไหมเนี่ย เราจะแย่งโทรศัพท์ไหม
ตัวนี้ท้องเนี่ย ลูกเขา
ไหน
อยู่ในถ้วย
โอ้ ย เขาน่าจะเพิ่งคลอดอะเพราะเฟิร์นเห็นตรงตูดเขายังแดง
แกะอยู่นู่น
ๆไหนอะ
อยู่ข้างบน
โอ้ย อันนี้ อุ้ย เดี๋ยวไปซื้อนมมา ไปซื้อนมมา เขาสแกนได้ไหมอะเธอ
อยากเล่นในตัวนู้น เล่นลูกได้ไหม
ขอเล่นลูกได้ไหม
ขออุ้มเลย
ดูดิ เดี๋ยว น้อง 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 โอ้
ระวังมันจุกโทรศัพท์
ก็กลัวอยู่ ก็กลัวอยู่ เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเราไปเอานมมาให้ ไปเอานมก่อน ไปเอานมก่อน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
อ๋อมันขึ้นเสา
เขาขึ้นทำไม เขาขึ้นทำไมอ่ะ
ปากแตกเลย
ไปเอานมก่อน เหรอ น้องหมา อุ้ย
แมงวันเข้าตาแล้ว
ดูตัวเขาดิ ดูน้องสิ
จมูกใหญ่แดก
ดูตัวนี้ตัวนี้สีดำ
กี่ขวดแล้ว กี่ขวด
อันนี้น่าจะ แค่เด็กขี่ได้หรือเปล่า
กี่ขวดแล้วครับ กี่ขวดแล้ว
โพนี่โพนี่ โพนี
เหงา
่ โพนี่
เหงา นี่ทำไมมามีกีบขา นิ้วเดียวเอง
เอาก็เขาเป็นม้าแคะหรือเปล่า ดูน้องดิ
ปกติมันต้องมีสอง
ดูน้องอู้ดูอันนี้เหมือนวัว ดูอันนี้เร็ว มาดูน้องคนนี้เร็ว
ไม่ต้องเครียดนะไม่มีอะไรมาฝาก กลัวเหมือนกันไม่กล้าเล่นหรอก
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ เขามีของกินหรือเปล่า
โทนี่
อ่านได้แค่โพนี่
มากกี้
อุ้ยดูดิ
มากกี้
สีสวยอ่ะ
มากกี้ คันหรือทำอะไร
สีสวยอ่ะ
แอบทำอะไรมา
เขาแอบกินเขากินไงเขากินแล้วเขาก็เคี้ยว
เขิน เขินนะ
เขากินแล้วเขาก็เคี้ยวอยู่ ตัวนี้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  ตัวนี้ตัวสุดท้ายมา โอ
มีความสุขอะไร
้ โอ้
มีความสุข
โอ้ โอ้ยโอ้ย อันนี้ป้อนนม พอพอ
ไม่มีโอกาส
พออ๋อ ไม่เห็นน้องอ่ะนะ
เดี่ยง
โอ้ไม่ตัวเอง
อืม
ให้คุณแม่เหรอ ให้คุณแม่เหรอ
ลูกไม่มาหรอกลูกมันยังกินแต่นม
อุ้ยสวยจัง อันนี้นี่นี่เอานี่ เอาให้น้อง
ไม่แม่ไม่
ให้แม่นี้ด้วยเหรอ อ่ะ ตัวเอง โอ้ยตัวเอง เคี้ยวกรอบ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 เลย มีใครเห็นแล้วแพะกินอะไรได้อะ ป้อนหญ้าหรือแครอทแต่ว่าเขาไม่ออกมาเลยอะ
ที่กลัวคือน้องหลับ
อ๋อน้องหลับ น้องหลับแต่ว่าจะพาไปดูแพะ แพะ ทำยังไงอ่ะเราก็เข้าไปหาเขาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เห็นเขาไหมอ่ะ ดูสิเห็นเขาไหมอ่ะ แพะ เขาเรียกยังไงอ่ะ
ตัวเล็กมันกินได้ปะ
ให้เลยให้เขาเลย ให้เขาเลย
มันจะกินนมแม่หรือเปล่า ตัวเล็ก
ตัวเล็กกินไม่ได้มั้ง
แย่โตตั้ง
เขาต้องให้แม่ โอ้โห น้องมาขี่ม้าตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย ดูดู ตัวเองกินไม่ได้จ้ะตัวเองต้องกินนมตัวเองกินไม่ได้ นี่ให้ตัวนี้หน่อยตัวนี้
มันจริงๆมันก็กินได้แหละแต่
แต่เขาไม่ให้กิน
ต้อง จับหัวมันจับหัวมันดู เอาไหมนี่
<laughs> ตัวนั้นน่ะตัวสีดำ มาเร็วมากิน
โยน
มากิน
มันไม่กิน
มากิน
ไม่กล้ามาแย่งเขา
ไม่กล้าเหรอ ไป กิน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  เขาได้กินไหมอ่ะ
ได้อยู่
โอเคเขาได้กิน โอเค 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 โอ้ดูน้องดิน้องน้อยนั่นน่ะน้องน้อยนั่นน่ะ แต่แพ้น่ะทำไมอ่ะเขาไม่ออกมา แพ้เขาไม่ออกมา แกะเหรอเออแกะแกะเหรอโอ้โหตกตก เออแกะแกะเนาะ <laughs> มาแล้วอ่ะ
ผ่อน
โอ้ อ่ะกินไหมโอ้อุ้ย
ลองควัน
อ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะพออาหารมาแล้วมีเสียงเลยเหรอ
มาเบื้อง
โอ้ย
มะม่วงอันนี้มะม่วง อันนี้ชื่อมะม่วง โพนี่
ฮ่าฮ่า ฮ่า เอา กลัว
โพนี่แปรงฟันแล้วตอนเช้า
เขาบอกว่าหญ้ามันโตไม่ทันต้องกินแครอทไปก่อนนะคะ โอ้ยตัวนี้กินแบบว่า เขาไม่แบบไอเนี่ย
มากกี้ มา มากกี้ทำไมหน้าปูดเป็นลูก
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
จะเตะทำไม
<laughs> น้องเอาเท้าเตะประตูเหรอ ชอบแครอทไหม ชอบแครอทไหม
โอ้โหตัวนี้
จับหน่อยนะ จับหน่อยนะ
เออมะม่วงมันหงุดหงิด ข้างหลังข้างหลัง
ไหน อย่างหงุดหงิดอย่างหงุดหงิด
แบ่งกันก่อน
น้องอย่างหงุดหงิดต้องคนละสองไปก่อนนะ ตัวนี้
ไม่บอกแล้วไปตลาดโต้รุ่งมาให้
<laughs> เฮ้ย เหมือนเขาอันนี้เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าตัวละสอง
ระวังมันดึงหาง แล้วเขาคิดว่าเลย
เขาคิดมาแล้ว
ถ้าไปเผลอให้ตัวไหนสามก็ขาดทุนเลย
แต่เฟิร์นก็ไม่ได้นับนะว่าจะให้น้องเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มาจะสุดท้าย ตัวเองเอาไป อุ้ย เดี๋ยวน้องก็เอามาให้เห็นน้องอยู่ตุ้งตุ้ยมานี่มา
ไอ้มะม่วงนี่โหดสุด โอ้ดูโพนี่น่าสงสาร
โพนี่ทำไม
ตัวทาง
โพนี่ bye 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 จะไปให้แพะต่อเราจะไปก่อนนะเราจะกลับแล้วนะเธอ ไปหากาแฟกินแล้วนะ ดูดิน้องขี่ม้า ดู ตรงนั้นมีนก ตรงนี้เป็นม้าที่เราไปดู เราจะกลับแล้วนะเราไปกินกาแฟมาแล้วเราจะกลับแล้วเราก็เอามาให้เธออีก จุ๊บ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  ขออีกหน่อย เราจะบ๊ายบายแล้วนะ แต่น้อง ฮะ อ่ะ ให้แม่ลูกอ่อนเหรออ่ะแม่ลูกอ่อนอ่ะ
ไปลองก็
หนึ่งบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย มีนกด้วย <laughs> ขอถ่ายน้องหน่อย